สวัสดีครับ คลิปนี้สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขอนำแฟนๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศ สวนบังออน ซึ่งเป็นสถานที่เรียกว่าเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานนะครับ ประจำตำบลหางโฮงบ้านน้อยจอมศรี ตำบลหางโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หลายๆท่านคงจะได้รู้จักกันดีนะครับ วันนี้สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมในบรรยากาศโดยรวมๆทั่วๆไปนะครับ วันนี้ท่านอาจจะไม่ได้พบกับเจ้าของตัวจริง ซึ่งเคยเป็นวิทยากรพิเศษนะครับ ไปบรรยายให้กับแฟนๆพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรผสมผสานทั่วประเทศ วันนี้ท่านมาอยู่นะครับ อยู่เฉพาะหัวหน้าใหญ่ <laughs> นั่นคือนะครับ คุณสัน <laughs> ยิ้มไปเปื่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ เอาเอาภาษาบ้านเฮานี่ละบ้านนี่ <laughs> มาเยี่ยมมายามถามข่าวนะครับอ่าของสวนหม่องนี้มาพาส้มสวนเบิ่งจังหน่อยเนี่ยนะก็ได้หูบรรยากาศจะเล็กจะหน่อยไปเบิ่งหม่องนี้จังหน่อยเนาะเออนะครับ นี่คือบรรยากาศตะกี้ตะเก่านะครับ โอ้ยเป็นตาสะอ่อน <laughs> โอ้เจ้านี่นะครับ นอน นี่แหละครับเป็นศาลาเรียนรู้นะครับ ของอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ อ่า เนี่ย สวยๆเป็นสถานที่ฝึกอบรม เป็นหม่องฝึกอบรมตะกี้ตะเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ย พี่น้องเกษตรกรบ้านนั้นบ้านนี้มาอบรมหม่องนี้แหละก็ได้เบิ่งงานอยู่หม่องนี้พร้อมว่าซั่นเออนี่คืออันนะครับ เพิ่นได้เป็นวิทยากรพิเศษนะครับ การเรียนรู้คุณบังออนนะครับ เจ้าของฉายาเกษตรกรพอเพียง <laughs> นะครับศาลาหม่องกินข้าวหม่องพักเช้ายามพี่น้องเกษตรกรเนาะมาฝึกอบรมนะครับ มาเรียนรู้ร่วมกันอ่ามื้อนี้หัวหน้าสัน <laughs> พ่อบ้านอยู่สวนสินำพาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่าบริเวณสวนสวนเป็นการสร้างบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศของอ่าสวนบางออนว่ากันจังซั่นล่ะครับอ่าช่วงนี้เฮาสิมาเบิ่ง <laughs> อ่ <laughs> บรรยากาศสวนทั่วๆไป อิหยังก็คืออันนี้
เบาบับ
ฮะ
ต้นเบาบับ
เบาบับแนวใด
ต้นตระกูลมาจากทวีปแอฟริกา
โอ้ มาจาก
ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุด
มาจากเมืองนอกมันมันมันมีผลแนวใดมันเป็นอันกินได้แนวใดหรือแนวใด
อันนี้คือว่าเป็นไม้ที่ทนแล้ง
โอ้
แล้วก็แถวแอฟริกาคือเขาสิต้นถ้าต้นมันใหญ่
อืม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 
เขาสิเจาะเป็นอุโมงค์เอาน้ำไว้หั้นเพื่อกินหรือ้ว่าเพื่อไว้ใช้
โอ
อันนี้โตเร็วที่สุดคือ
บ่
ต้นนี้เบาบับ
เป็นหมากเป็นหมากบ่
เป็น เป็นหมาก
โอ้มันเป็นอะไรหมากมันเป็นอะไร
หมากมันนี่
สิเป็น
มันเป็นลักษณะแบบว่าแม่นหยังอะ
<laughs>
คล้ายคล้ายว่าบัก อือ มันแตกออกคล้ายคล้ายว่าเป็น
เออ
โอ๊ย จักแนวใดสิบอกบ่ถูกว่าบักงิ้วก็บ่แม่นน่ะมันออกแก่งแก่งจักหน่อย
<laughs> เอ อ เออๆๆๆโอ้
อ่า อันนี้คือต้นเบาบับ เพิ่งปลูกปีกายนี้เนี่ย
มีต้นเดียวนี่บ่
มีต้นที่สองอยู่ด้าน
โอ
ด้านล่างป้ลูกพร้อมกันแต่ว่า
โอ้
การที่เรา
อือๆๆ
การที่เราปลูกนี่คือว่า หนึ่ง
อืม
มันมักดินผสมแบบว่ามีขี้งัวขี้ควายอิหยังก็อย่าเป็นมูลสัตว์เอาไปเทใส่รากมันมันสิใหญ่เร็ว
เออ แม่นๆมาจากแอฟริกาพู้น
แม่นต้น
<laughs>
ต้นตำรับมันมาจากพู้น
นี่แหละครับผลงานของเพิ่นเนาะโอ้ยนะครับเนี่ยเป็นศาลาหม้องฝึกอบรมนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปเนี่ยหลายพื้นที่เมื่อ สองสาม ปีก่อนสิบปีก่อนอยู่นี่หมดล่ะพี่น้องโอ้นี่บรรยากาศนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับองค์สมเด็จพระเทพเพิ่นมาเด้เนาะ
ไปหาเพิ่น
โอ้ไปหาเพิ่นเด้ <laughs> ไปหาเพิ่นอยู่กุสุมาลย์หรืออยู่ไสเนาะนี่
อยู่อันนี้โรงเรียนท่านผู้หญิงพึ่งบารมี
ตอน โอ้อันอยู่ทะ
กับโรงเรียน
เออๆๆ
ของตชด.
เอ
อยู่โคกศรี
อๆเอาเอาเอาอันนี้ไปจัดบ่
เอาอันนี้ไปจัดต้นไม้อิหยังเอาไป
ไปจัด เออเป็นศูนย์สาธิตให้เพิ่นเบิ่งเออเพิ่นมาตอนนั้น
แม่น แม่น
โอ้เข้าท่านี่ล่ะครับประวัติของเพิ่นเด้อนี่อ่าพี่ตาหนุ่มสาวก่อนพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่ศาลานะครับเดี๋ยวถ่ายนี่จักหน่อยหัวหน้าเข้าไปยืนอยู่พุ่นโลดข้างๆเด้อเดี๋ยวผมถ่ายจักหน่อยแหน่ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรต้นแบบตามแนวพระราชดำรินะครับอ่าคุณสันนางบังออนชัยเสนา บ้านน้อยจอมศรีตำบลละโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับสนับสนุนโดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนี่นะครับเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยนี่ถำหรือมันหยังเกาะ
อันนี้แหนแดง
แหนแดงแหนแดงแหนแดงโอ้อันนี้มะกล้วยหยังคือเตี้ยแท้นี่
อันนี้
ฮะ
กล้วยน้ำว้าเตี้ย
ว้ายใกล้สิสุกแล้วนี่บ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 ่สูงเนาะ
ใช่ บ่สูง
มีมี
สูงสุดก็อยู่ท่วมหัวแค่นั้น
มีพันธุ์หลายอยู่บ่นี่
พันธุ์มันมีอยู่ด้านล่าง
บ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งมาเล่นมื้อหน้า
แต่ว่ามันมันเป็นหยัง เป็นหยังคือบ่งาม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวยึด
เอ ออัน
รากบักพร้าวนี่มันสิหนา
แม่นๆๆๆอันอันอันมะพร้าวนี่มันพร้าวอันน้ำหอมมันเตี้ย
อันนี้บักพร้าวคั้นน้ำกะทิ
หรือทั่วไป โอ้มะพร้าวทั่วไป แหนๆอันนี้อันแนวใดนี่อันขายแนวใดนี่หรือแนวใด
อ่าอันนี้บ่ได้ขายเอา
จำหน่ายอยู่บ่
เอามาลองเบิ่งว่าสิเอาให้ปลา
เอาไว้ให้ปลาบ่
แต่ว่าตัว ตัวนี้สงสัยสิมีอาการว่ามันแก่แล้ว
เอ อนี่
หรือสิเอาขี้ควายที่แช่น้ำไว้ลงหลายก็บ่จักตัวน่ะเพราะว่าเพิ่นนี่มักปุ๋ยคือ
อืมๆๆมันก็เลย มันก็เลยแดง
แม่น
<laughs> เป็นแหนแดง
สมชื่อว่าแหนแดง
โอ้นี่เด้นี่
มา
เฮ้อ
อันใดมา
ผักบ่ผักหวานบ่หรือมันหยังนี่อันนี้หมากลิ้นไม้อันเตี้ยหรือมันหยังนี่
แม่น อันนี้เป็นบักลิ้นไม้เตี้ย แต่ว่าต้นมันแก่แล้วก็เลยบ่อันนั้น
แต่ว่ามันสูงเขาเลยตัด เลยตัดแม่นบ่
ตัดเอาที่ออกแล้วก็สิปล่อยมันขึ้นมัน
อื มโอ
มัน้คือสิอันนั้น
พุ่นน่ะ
อ่า อันนี้คือต้นผักหวาน
ผักหวานโอ้ยครับนี่ผักหวานผักหวานป๊าดโธ่ปลูกใส่ท่อตัวนี่
เพราะว่าดิน ดินแถวนี้บ่ดี
อันอัน
มันเป็นดินเค็ม
บ่อันท่อนี่เปิดดากหรือเนี่ย
เปิดดาก
เปิดดาก <laughs> บ่บ่ได้แม่นปิดเนาะ
แม่น เพราะว่า
ให้ให้รากมันลงเลย
ให้ ให้รากมันลงเลย ดินนี่ก็สั่งมาจากทางอื่นพู้นนะ เป็นดินขี้หิน
เออ
สังเกตเบิ่งแถวเรานี่สิบ่มีขี้หิน
เออๆๆๆมันมักมันมัก มันมักดินขี้หินอยู่แล้ว มันก็เลยต้องปลูกแนวนี้
แม่น แล้วปลูกลักษณะนี้
โอ้ปลูกลงในหม้องนี้เนาะในในท่อเลยเนาะ
แม่น
ให้มันขึ้นอ้อ
มัน มันสิเป็นแบบนี้ แล้วก็สิตัดแต่งกิ่งในช่วงปลายเดือน
เออๆๆอ๋อผักหวานพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อนี่นี่สวนเพิ่นเอ่อๆก็ยังมีนะครับ
กันยานี่ สิให้มันออกบัดนี้
สมบัติดีๆให้เราเห็นความยั่งยืนมั่นคงนะครับนี่ผักหวานผักหวานเพิ่นปลูกใส่ท่อไว้ป๊าท่อใหญ่ท่อน้อยก็มีบาดนี้นะครับ
ตอน
มะนาวมะพร้าวเด้อครับเด้อสระน้ำนี่นี่ผักหวานเออๆๆๆโอ้ยนะครับแม่นหยังกินมันบาดนี่โอ้หนอนเจาะ
หนอนเจาะต้น
อืมแนวใดคือเป็นแนวนั้นบาดนี้
มันเป็นนะ
หนอนเนาะ
หนอนเจาะ
สร้างเป็น
เพราะว่าบ่ได้ใช้อิหยังมัน
เออ
มัน มันเป็นเองนะ
ๆมันมีหั้นมีนี่เฮ็ดใส่มันแหน่เนาะ
แม่นแม่น อันนี้บักนาวไร้เมล็ดนี่
อืมๆๆๆอ๋อสะออนอันนี้ล่ะบาดนี้สะออนแต่ผักหวานนี่ล่ะบาดนี้โอ้อันได้เก็บขายอยู่ล่ะบ่หรือแนวใด
ผักหวาน เก็บขายอยู่
เออๆ
ถ้ายามนั้นเดี๋ยวแต่งกิ่งแล้วให้มันออกเสมอพร้อมกันพู้นแนวมันสิงาม
เออๆตลาดนัดวันวันศุกร์เราก็ไปอยู่บ่
ไป <laughs> ส่วนมากนี่คันเว้าว่ามีนี่บ่ได้ยากเดะ
<laughs> บ้าน
เขาเจ้ามาเอาเอง
บ้านบ้านเราเนาะบางทีเขาเจ้ามาเอาเอง
แม่น มาเอาเอง
อืมๆๆๆฮ้านครับเออให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศของสวน
คือตาม ตามหลักมันบ่ให้มันขึ้นสูงส่ำนี้พอดีผักหวานน่ะ
เออ แม่นๆเขาเจ้าสิตัดเรื่อยแหละให้มันแตกเรื่อยเนาะ
แม่น
ยามนี้มันก็งามแล้วธรรมดาแล้วเรา
อ่า อันนี้สา
กับมันอยู่
ตัวนี้สาธิตให้เขาเจ้าว่าบางคนว่าริใบบ่ต้องริก็ได้
อือๆ
ขอแต่ว่าเราเด็ด เด็ดให้
นี่เด้นี่แม่นบ่
แม่นสาธิตให้เขาเจ้า
คันเด็ดแล้วมันก็ออกเลยนี่
ตัวนี้คือกันนี่
เออ
บ่บางคนว่าริใบบ่ บ่ต้องริ เราเด็ดถิ้มแล้วเดี๋ยวมันแตกเองมัน
อืม เออนั่นๆๆ
จั่งว่าในช่วงเดือนนี้ปลายเดือนนี้แหล้วผมสิแต่งกิ่งนี่ให้มันแตกเอานี่เบิดนี่
อืม
แม่นเบิดนี่
อืมๆๆ
กรรไกรหนีบตับๆๆไปซะแล้วมันนั่นเองมัน
เอ๊ปลูกให้มันอยู่กับนี่เนาะ
แม่น อันนี้
ลางอันลางอันก็อยู่เดี่ยวๆก็มี
อัน
เออ
อันนี้คือเอาต้นแคเป็นพี่เลี้ยงลองเบิ่งเด้นี่บัดนี้มันบ่
เออ
work ดอกต้นแคน่ะบ่สู้ต้นอันอันนี้บ่สู้ต้นลำไย
<laughs> เออ ลำไย
บางคนเพิ่นเว้าว่าใช้อันอันมะขามแปมะขามแปได้อยู่แต่ว่ายามเราสิไปเอานี่มันมีหนาม
อืม เอ้ย แม่นๆๆๆ
<laughs> ก็เลยตัดปัญหาตัวนั้นเอาตั้งแต่อันนี้
ต้นลำไยดีกว่าเนาะ ปลูกคู่กัน
ต้นลำไยดีกว่า
โอ้ โอ้ๆๆๆ ป๊าดโธ่ครับ ตั้งแต่ อั่น โควิดมานี่นะครับ ก็ธรรมดาล่ะเนาะ พื้นที่ใดก็โดน โอ๊ย ม่อนม่อนม่อน มักม่อนมักม่อนมันเบอร์รี่
มันนั่นเพิ่งเพิ่งเพิ่งตัดแม่นเพิ่งตัด
ป๊าแฮ่งตัดดูแฮ่งออกเดะนี่ก็ดี เออนี่
ช่วงอันนั้นเดี๋ยวสิออกในช่วงเดือน
เออ ม่อนมันเบอร์รี่
กุมภากุมภาออก
อืมๆๆ ครับ อา พาพี่น้องเบิ่งนะครับ พื้นที่สวนเพิ่นเรื่อยๆ อันนี้มันหมากหยังนี่
อันนี้คือหมาก
ฮะ หรือ หรือไม้ดอกบ่
บ่หมากหยังก็หลงชื่อซะซะ
โอ้โอ้
ที่มันออกหวานอมเปรี้ยวน่ะ
ๆ เออๆ
หมากเชอรี่
หมากเชอร์รี่เดะเนาะ
เชอรี่
<laughs> ต้นเชอร์รี่ต้นเชอร์รี่
ต้น ต้นพุ่นเป็นสุกต้นนี้เพิ่งเพิ่งเราก็เปลี่ยนมันสิเป็นรุ่นไผรุ่นมันอยู่
ครับ เออ ๆ อืมๆๆ ว้า เจ้าทุย เจ้าทุย <chuckles> อา มื้อใดมาถ่ายทำร้องเพลงปรับทุกข์กับเจ้าทุยนำซะบ่นี่
อันนี้คือผักหวานเบี้ยผักหวานเอ่ออันนี้คือ
<chuckles> อันนี้อันนี้เบี้ยผักหวาน ฮะ
อันนี้คือเขตเรายังบ่มีเดะแต่ว่าเอามาแต่ทางอื่นพันธุ์มันน่ะ
แม่นแม่นหยัง
อีน้อยหนังแหน
อีน้อยนางแหนทางใดอีก <chuckles>
รสชาติมันสิแซ่บกว่าผักหวานบ่ขิว
เอ
หวานคือกัน
อๆ
แต่ว่าเฮ็ดได้
อืมๆๆ
ปรุงแบบเดียวกันกับผักหวานล่ะใส่แกงใส่หยังอยากนึ่งก็นึ่งอยาก้
โอ
แกงก็แกงอยากผัดน้ำมันหอยก็โอเคนี่
เออ ได้มาทางใดล่ะนี่
อันนี้
ศูนย์บ่หรือแนวใด
เขาเจ้าเอามาให้ตั้งแต่
โอ
ผาน้ำย้อ้ยพู้นเดะเขตมันอยู่
มันเป็นเม็ดแล้ววะ เอามาเพาะหรือแนวใด
เพิ่นเอาต้นมาให้ก็เลย
โอ
มันมีต้นใหญ่มันแล้วก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะ
้ อืมๆเออ ๆ อัน อันนี้ผักหวานนี่คือกันเม็ดบ่คือกันบ่นี่ก็ดี
เม็ดเม็ดอยู่นี่ล่ะ
โอ
ยามมันออกมันสิมีอยู่สี่ต้นที่มันสิออกมาก็เลยเอามาเพาะ
้ อืม เออ ๆ แล้ว แล้ว แล้วจำหน่ายแนวใดล่ะนี่
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
โอ้ ไปปลูกลงในท่อได้เลยแม่นบ่
บ่เท่ากับแบบนี้เห็นบ่นี่
ไสล่ะ
นี่ นี่
เออ ๆ ๆ ๆนี่ๆๆ
ปลูกรุ่นม้วนนั่นนะ
ตัวนี้
แม่นเบิดนี่
ปลูกลงดินเลย
ปลูกลงดิน
เออ
ดินเรานี่อันนี้คือเบาบับปลูกพร้อมกันกับต้นนั้นเห็นบ่
เออ ต้นนั้นต้นนี้ใหญ่กว่าเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพราะว่าดินเรานี่
ของ ของเมืองนอก
ปรับปรุงปรุงดินแล้วก็เอามาเทใส่เหง้ามันมันสิไปง่าย
อืม ๆ โอ
ตัว ตัว้นี้คือ
โดนแล้วบ่นี่จักปีตัวนี้
อันนี้เราก็ได้ปีที่สี่แล้วมั้งตัวนี้แม่นล่ะ
มันเบี้ยมันเลยบ่มาปลูกนี่
เอาเบี้ยแนวนั้นล่ะ
เออ เออ ๆ ๆ
แล้วบัดนี้เป็นหยังมันคือสิใหญ่เร็วเฮ็ดจั่ง
อือ ๆ ๆ ๆ
เราซื้อดินมาปึ๊บดินหน้าเทิงดินขี้หินนี่ล่ะให้เขาเทราดเลยอย่าเอารถไถขึ้นไปเหยียบเดะ
เออ อือ ๆๆ เออ ๆ ๆ ๆ
เอาจอบซะซะซะแล้วแหวกลงก็ปลูกโลดเพราะว่ามันมันสิเดินง่ายแม่นบ่ดินมันหลวมน่ะ
อืมอือ ๆ ๆ ๆดินใหม่เนาะ
นั่นล่ะ
คล้าย ๆ กับดินใหม่คล้ายๆ
แม่นมันสิไปได้เร็วกว่า
กับมัน มันสิไปเร็ว เออ ต้องหาหินเนาะนำ
หินแล้วก็ดินแถววังไหนมันดีคือจั่งแถว
ผสมหินลูก อืมๆ
แถวบ้านเราเนาะแถวโน้นน่ะเลาะคุ้มนาดงน่ะคักเบิด
อืมๆ เออเห็นเขาเจ้าปลูกหลายอยู่ทางพู้น
แม่นมันมันสิปลูกง่ายแนวนี้ดินแถวนี้มันเป็นแต่เก่าเป็นเดินขี้เอือดแม่นบ่
ตามต้นไม้ อืมๆๆๆ
นั่นน่ะ
แม่นหยังทางพู้น
มันละ อันนั้น
มันมีหยัง
หมากกระทกโลกมันบ่งาม
โอ้ โอ้ๆทางพี้เดะมีหยังทางพี้
มัน ทั้งที่บ่บ่
เบิดแล้วแม่นบ่
เบิดแล้วเด้บ่ใครมี
ด้านปศุสัตว์กับหม้องเลี้ยงก็บ่มีหยังเออๆๆเอาเออมามาเฮามานำหนทางดูบัด
มาย่างนำมา
เลาะมาทางพี้โอ้เนาะครับ อันนี้อัน อันแสงอันนี้หั้นสบายเลยแม่นบ่หยังเกาะใช้แสงอันหยังเกาะ
โซลาร์ แผงโซลาร์เซลล์
เออโซลาร์เซลล์
มันก็อันนั้นอยู่ใช้ใช้ดูดน้ำอย่างเดียว
ใช้ประ เอ อ
ที่จริงมันก็ใช้ควบตัวอื่นได้อยู่
อือๆๆๆ
แต่ว่าหั้นบ่ได้ใช้
อืมโอ้
อัน
ยพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ปลูกที่แรก
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น
ปลูกที่แรกสิบสามต้น
อืม
ยังเบิดนี่ผักหวาน
อ๋อรุ่นแรกเลยแม่นบ่นี่
อันนี้คือรุ่นแรก
อ๋ออันปลูกในเบี้ยแบบนี้แหละ
ปลูกเบี้ยเบิด
บ่ได้แม่นซื้อมาเป็นต้นตามอันตลาดเลยอันนั้นเนาะ
บ่กับแบบตอนนี้ก็สิบ่เอาบ่เกินสี่เดือน
อืมๆ ผักหวานครับผักหวานป๊อรุ่นแรกรุ่นแรกนี่เนาะ
รุ่นแรกอันนี้
ผักหวานรุ่นแรก
มีอยู่สิบกว่าต้น
มันก็อยู่
เอามาปลูกลองเบิ่ง
มันก็อยู่เดี่ยวๆเดะบ่ได้มีอิงอาศัยเดะเนาะมีอยู่นิดๆหน่อยๆบ่
แม่น แม่น มีแต่ที่เป็นพี่เลี้ยงเท่านั้น
เออๆๆ
แต่ว่าต้นพี่เลี้ยงนี่บ่ตัดออก ตัดให้มันเป็นพุ่มเตี้ยเอาตัวนี้ให้มันขึ้นเทิง
เออ
บัดนี้ก็สิตัดแต่งกิ่งแล้วจักหน่อยนี่ในปลายเดือนนี้ล่ะสิแต่งให้มันออกบัดนี้
อืมผักหวานครับเออเห็นบ่ครับนี่ สบายเลย มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนล่ะครับปลูกผักหวานไว้อยู่ไว้กินบ่ได้ขายก็กินในเจ้าของนะครับอ๋อผักหวานหมดอะครับนี่นี่หมักต้องเด้เนาะ
อันนี้ต้นบักต้อง
หมักต้องเด้อันนี้ฮะต้องก็เป็นแล้วบ่ฮึ
บักต้องเป็นฮอดได้สามสี่ปีแล้วเด้ยามนี้มันก็เบิดมันก็เป็นหน้าไผหน้ามันอยู่
อ๋อต้นหมักต้องเด้อพี่น้องนี่หมักต้องหมักต้อง อืมๆๆๆอ้าวถ่ายพี่น้องเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งนะครับอ่าศูนย์เรียนรู้บางอ้อนบ้านน้อยจอมศรีหมู่สี่ตำบลห้างโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้ออืมมื้อนี้บ่ได้พบบ่ได้พ้อเจ้าของเพิ่น <laughs> ติดภารกิจทางกรุงเทพกรุงไทยว่าซั่นอยู่แต่หัวหน้าใหญ่นี่ล่ะว่าหมากอันนั้นเตี้ยที่เว้านี่ก็ดี
นี่บักอันนั่นเตี้ย
ฮะหมากลิ้นไม้
บักลิ้นไม้เตี้ย ปีนี้อยู่ไสก็อย่าบ่มีดก เป็นนำปี
มันเป็นแปลกเนาะ
แม่นปีกายนี่จนงาหักงากอง
โอ้ปีนี้นี่แปลกแท้
ให้ ให้ให้สังเกตเบิ่งบักเงาะคือกัน ปีนี้บ่ค่อยมีแม่นบ่
อืมๆๆแม
แล้วก็แพงอีกนั่นล่ะคือกัน
่นๆๆเออ มันเป็นหยังเนาะเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนบ่ฮึ
บักพร้าวนี่คือกัน บักพร้าวนี่ก็บ่ค่อยติดปีนี้
เออนะครับ
นี่ล่ะเป็นนำปีอยู่
ครับ โอ้ โอ้นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศสวนเพิ่น ตะกี้ตะเก่ามีพี่น้องเกษตรกรมาอบรมมาเบิ่งงานอยู่นี่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนี้คือโรงอบรมทางหน้าไปก็ที่
อ่า อันนี้เป็นโรงอบรม โรงเรือนอบรมนะครับ
เออพัดลมติดทุกจุด
เออ ตะกี้ตะเก่า
เพื่อความเย็น
บรรยากาศคักแท้ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เดี๋ยวมาปิดคลิปทั้งที่เฮาอืม เออ โอ้ยไผอะน่ะ <laughs> กวนบ่
อุปกรณ์ที่จะตัดหญ้า
อ้าวหัวหน้าเพิ่นเอ้ย <laughs> ถ่ายทำคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆนะครับ อ่าซอยกันไผอยากมาศึกษาดูงานมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตร ผสมผสานเกษตรพอเพียงนะครับ มาเรียนรู้มาเบิ่งมาแย่งได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ อ่าสวนต้นไม้น้องโพนี่บ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขอบคุณ คุณสันชัยพัฒนานะครับ แล้วก็คุณบังออน ที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ อ่าลงให้พี่น้องป้องไปท่านผู้ชมได้ชมกัน เรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับช่วยให้พี่น้องหลายผู้หลายคนที่อยากเฮ็ดอยากทำแบบนี้ สามารถทำได้ในเฮือนในซานของเฮานะครับ โดยเฉพาะคู่มือนี้ โคกหนองนาโมเดลกำลังดัง <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็น อ้ายโคกหนองนา <laughs> โมเดลเพราะว่าเฮ็ดมาโดนแล้ว เอาขอบคุณคุณสันและคุณบังออนอย่างสูงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ